แม่พี่ขาวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนนกุลอยากจะ
ได้ครับ
พูดอะไรบ้างครับผม
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ วันที่สองที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไป ตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สัมเรื่องส่วนตัว และประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า เอ่องานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้เอ่อทำทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่สองวันเอง
อืม
อืม
เนาะครับ
วันนี้พร้อมจะพูดหรือยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับไม่มีปัญหา
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟทักษอรเป็นยังไงพี่
ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
อ่า
ค่ะ
ครับ
อยู่อยู่ในขั้นไหนฮะการศึกษาคุยกัน
จริงๆระยะเวลานานนานหรือยังคะกับการแบบเออเลื่อนขั้นอะไร
เอ่อจริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีเอ่อซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามอ่าภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเออชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออ sense ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อน ก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อืม
อ่า
นะครับก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
จริงๆอันนี้พูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
ตอนตอนแรกๆเราเราหวั่นไหมที่จะเริ่มเริ่มต้นจีบเขาอ่ะ
เราเก่งมะ
ก็
เขาเขาคือแอฟทักษอร
ก็
เออ
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็เอ่อเราก็พยายามในในในแบบของเราเนาะ
ค่ะ
รวบรวมความกล้ายังไงน้องนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
อืม ก็คือไปเออไปเรามีเซตตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราเราจะแบบอ่าไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนมองยังไง
เอ่อจริงๆเราก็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 อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
อ่า
ค่ะ
ว่า
ชอบแอฟทักษอรในความแอฟแอฟตรงไหน
ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก
อืม
จนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่
ความรักอย่างอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์มันเกิดในกองถ่ายนะคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม
เอ่อผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆ ค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วเอ่อพี่เขาส่งส่งส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิเออส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออนนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไง
เอ่อก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกตรงๆคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็เอ่อมีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อืม
ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
เอ่อ มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว
อย่างพอด้วยสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
นนนน
ณตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน งานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นานครับผม
อืมอย่างอย่างวันนี้เองที่เราออกมาพูดเนาะได้มีได้บอกพี่แอฟไว้ไหมคะ
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไง
ก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริง
ก็คือตอบความความรู้สึก
ใช่แต่ว่า
แสดงแสดงแสดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็ก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
ความรู้สึก แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
เออ
แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างฮะนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะ
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่ ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มได้ อาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งส่งส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิเออส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออนนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไง
เออก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกตรงๆคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็เอ่อมีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อน
เอ่อ มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว
เออ
อย่างพอด้วยสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
นนนน
ณตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน งานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นานครับผม
อืมอย่างอย่างวันนี้เองที่เราออกมาพูดเนาะได้มีได้บอกพี่แอฟไว้ไหมคะ
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไง
ก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริง
ก็คือตอบความความรู้สึก
ใช่แต่ว่า
แสดงแสดงแสดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็ก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
ความรู้สึก แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
เออ
แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างฮะนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะ
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่ ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มได้
อย่างอย่างเรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์ มีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
ว่าคิดยังไงกับตรงนี้เออ
เอ่อผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคครับ
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้ ไหมด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณณวินาทีนี้ผมก็
อ่า
หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะครับ
กำแพงที่พวกกำ
แสดงแสดงว่านะวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมอ่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองทั้งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่าอ่า
อ่า อืม
บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อ่าแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
นนวางแผนไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ
คือคือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อเราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อ่า
อ่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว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 พี่เขาไม่รอผม
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอ
ครับผม
เอาคำแค่นี้พอ
คือคือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนน
นนท์จริงๆเราเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็เอ่อไม่ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อ่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะเออเป็นแฟนคบกันเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
อืม
เอ่อเรารับรู้ยากนะ <laughs> ครับก็ก็ยังยังครับยัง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 ครับแต่
เออ
อย่างอย่างหลายๆ
แต่แต่
moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มากๆ
เออ ประทับใจเออ
เอออย่างช่วงงานอย่างช่วงงานศพที่
เกี่ยวกับ เออ
ช่วงงานสอบ
ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจแล้วช่วยทุกอย่าง
ครับ
มันเหมือนเราได้ใจพี่แอฟได้ใจคน
รู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่เออยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะเอ่อจะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่เออคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่
กำลังใจจากเรา
อืมเพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรงนี้เลย
ครับ
เออ
ครับผม
อ่ะโอเคนะ
อ่า
โอเคนะ
อ่าโอเค
โอเค
โอเค
ขอบคุณจ้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
า ได้พี่ฟ้าแป๊บเดียว
คนเต็มเลยน่า
เออมีแต่คนรัก
เท่านั้น
มาก
นนกุล
ใจเย็นๆโอเค
ตื่นเต้นไหมแบบ
แล้วตอนเนี้ยเออตื่นเต้นไหม
อะไรนะครับ ตื่นเต้นครับ